ว้าว เข้าถ้ำที่เคยเข้าถ้ำหรือยังนะ เหมือนจะไม่เคยเข้า อ๋อเคยไปที่มาเลนั้นนั้นมันถ้ำแม่งใหญ่
ใหญ่
โหดมาก อุ้ยอุ้ยอุ๊ยระวังนะเกิดมันช้าอู้ระวังหัวด้วยต้องเดินเองแล้วมั้งเออว่ะพี่เอิร์ธข้างในมันจะอึดอัดนิดนึงนะ เพราะว่าอากาศถ่ายเทมันไม่หรอกไม่ถ่ายเท
มันเป็นยังไง
อ๋อ นี่ไงเข้ามาตรงนี้ก็กว้างแล้ว อันนี้คือน้ำจริงๆใช่ปะ
โอ้ยเป็นน้ำพิษต้อง
นึกว่าแบบเขาทาน้ำมัน
อุ้ยอุ้ยสวยมากเลยนะนี่ดูดูดู
มองไม่เห็นเลยปุ๊บ
เออ
อืม
นี่เป็นเครื่อง
เอามันมีแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะร้อนก็เลยไม่ได้เอามาอยู่ในรถนะเห็นลวดลายไม่ชัดนะคะ
เป็นไทยไทยรถอ่ะ
ที่นี่ใหญ่มากเลยเฮ้ยตรงนี้สวย อันนี้เป็นวิดีโอค่ะ อ๋อที่จะขี่หลัง
พูดไม่ได้เมื่อกี้อะ
โอ้หวานที่เขาห้ามอะเฮ้ยมันเป็นพิษทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
โอ้ยร้อนหน่อยอุ้ยมันใหญ่มากเลยอะสวยนะมามาเลย
ที่กระบี่ก็มีใช่ไหมพี่
นี่เยอะใหญ่ขนาดนี้นี่เคยทำใหญ่กว่านี้
แต่เป็นแบบนี้ใช่ปะ
เออนี่ใหญ่สุดครับ
ทำไมถึงมีที่ราชบุรีได้อะ
เออไม่เคยรู้เลยว่าเพิ่งใหญ่ขนาดนี้
เกดนึกว่าถ้าแบบนี้จะมีเฉพาะแบบแถบทะเล
ภาพอยู่ใกล้ทะเล
ใกล้สมุทร
อุ้ยใหญ่มากเลยพี่ดูดูนะ
ปราการน่ะเหรอ หุยแบบหินแบบมันย้อยแบบ
ไม่มีร่วงมาเสีย
เนาะหินมันย้อยแบบนี้เลยลูก
เออใหญ่มากเลยด้วย
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่นี่มี
มี
มีแมงมุม
แร่ธาตุ
เอ้ยไม่ใช่ไหมมีค้างคาวไหมคะ
ว้าว
มีค้างคาวอาศัยอยู่ไหม
looking amazing
ไม่เคยมาที่นี่
ดูดิแล้วข้างในแบบ
ซีไม่เคยเลย
แล้วข้างในเป็นแบบอัญมณีดูดิ
ว้าว สวยมากเลยเนาะ
เนี่ยเด็ดไปนะ เฮ้ยทำไมเด็ด
อ๋อโอเค
เนี่ยดูดิหักไปขายได้เลยแต่ไม่หักเนี่ยดูดิ
สวยเนาะ
ถ้าไปขายคงได้หลายบาทแต่
มันคืออะไรอ่ะพี่เอิร์ธทางในทำไมถึงขายได้อ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ขาว
เพื่อนก็พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย ก็คือหินชนิดหนึ่งปะวะ
นี่นี่อันเนี้ยกำลัง
โอ้มุมนี้สวย
เตี้ย
ตอนนี้เราอยู่กันในถ้ำเขาบินค่ะ
เรียกจะบอกว่าคุณเตี้ยสิ นี่ที่บอกคุณเตี้ยนะหูใหญ่มาก
ถ้ำเขาบินอยู่จังหวัดราชบุรี ที่นี่มีถ้ำที่แบบหินงอกหินย้อยที่แบบใหญ่มากๆเลยนะคะ ในเมืองไทยจริงๆน่าจะมีถ้ำแบบนี้เยอะแต่ว่าเราไม่รู้เฉยๆ
ไม่ใช่ ไม่มีไหนใหญ่กว่านี้นะ
จริงเหรอ
ผมมีให้เด็ดไปได้เยอะแยะเลยแต่ไม่เด็ด
ระวังหัวนะลูก ไป นี่นี่ระวังหัวตอนนี้มันก็ยังดี เออนั่นแหละมีบ่อน้ำใช่ไหมแล้วก็ตันแล้วใช่ปะว้าวมีบ่อน้ำจริงๆ อันนี้มีคนทำเหรอ คนเป็นคนทำ
มีน้ำมีน้ำ
เฮ้ยมีน้ำจริงด้วยไม่ได้เสียงน้ำเลยจี้ตรงนั้นค่ะหลงมันเปียก
โอ้ย
แห้ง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 
แล้วโยนสิบบาทขอให้กลับมาเป็นร้อยล้านเท่า
สิบ
ล้านเท่า
โอเคค่ะไปลูกเดินออกไปเลย ไปเลยค่ะคุณเก่ง
คนที่ตัวเตี้ยเห็นไหมตัวเตี้ย
ใช่ซี่ตัวเล็กลูกไม่ใช่ตัวเตี้ย
นี่ตัวเล็กเห็นไหมไปโดนหัวเลยแต่ตรงนี้ล่ะ
ใช่ ไม่โดน นั่น
ตรงหัว
ใช่
ไม่เลย
ไอซี่ตัวไม่เตี้ยนะคะไอซี่อ่ะแต่ไอซี่แค่
อุ้ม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 
ไม่อุ้มแล้ว
ตัวเล็ก
อุ้มอุ้มโอ้ยอ่ะ
เดินได้
นี่ดูนี่ดูสภาพคุณแม่หนูดูหนูให้แม่อุ้มอ่ะดูสภาพคุณแม่ <laughs> ชุ่มไปด้วยเหงื่อเห็นไหมในนี้มันร้อนมากเลยนะลูกในถ้ำอ่ะ
แต่มีพัดลมอยู่นะ
อืมพัดลมมันไม่ได้มีทุกจุดนี่ค่ะคุณแม่เพลียโอ้โหเหงื่อ。